กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะ แล้วก็นักเรียนในระดับชั้นป .สาม นะลูกอ่าวันนี้เจอครูแจ่มอีกแล้วใช่ไหม เออคิดถึงนะเนี่ยทั้งคิดถึงทั้งเป็นห่วงเลยนะคะลูก เพราะว่าพอ สอนตอนแรกป .สามทับหนึ่งนะเข้าที่เข้าทางน้องก็มาเรียน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเราก็ได้ทวนใน ประวัติศาสตร์นะครูก็ได้ติวไปแล้วนะลูกนะดูตรงนั้นแหละ ครูแจมบอกข้อสอบมาไม่ได้พลิกแพลงเลยนะคุณพ่อคุณแม่น้องอ่านไปอ่านมานะให้ดึงมาตอบคำถามดึงมาเขียนดึงมาทำย้ำคิดย้ำทำนะในช่วงโควิดเนี่ยเราก็ต้องแบบนี้แหละทีนี้วันนี้นะคะ วันนี้ก็มาทวนทบทวนภูมิศาสตร์นะลูกนะ เพราะว่าคลิปที่ครูพูดเนี่ยจะ เดี๋ยวในวันจันทร์นะนะนะคะวันจันทร์ที่เจ็ดมีนาคมนะคะอีกสัปดาห์หนึ่งวันที่ น้องป .สี่ สอบวันที่สิบสี่ไอ้น้องป .สาม สอบวันที่สิบสี่ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้าสอบสิบสี่ สอง สี่ หกสอบวันที่สิบห้า เพราะฉะนั้นวันที่เจ็ดวันจันทร์ที่เจ็ดเนี่ยในขณะที่คุณครู ให้นักเรียนเรียนรู้ก็คือวันนี้วันจันทร์นะลูกนะวันจันทร์ที่เจ็ดมีนาคมนักเรียนก็ได้ดูหน่วยงาน หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกับที่สองทบทวนแบบทดสอบคุณครูก็ได้สอนไปแล้วด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้ย้ำนะเพียงแต่สอน ทั้งไลฟ์สดทั้งอะไรระดับป .สาม นะคะก็อ่านท้ายบทนะคะท้ายบท พอท้ายบทมาเรียนก็มาทบทวนเนื้อหานิดนึงนะคะไปเลยนะลูก อ่าทีนี้ ดูอ่ะภูมิศาสตร์ก็มีแผนที่เห็นไหมคะแผนที่ประเทศไทย นะนี่แผนที่เห็นไหมภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคตะวันตกมีภูมิอากาศเกี่ยวกับเดือนไหนมีลักษณะของภูมิอากาศเป็นอย่างไรนะคะแต่ละภาค อ่ามีขวานโบราณมีด้ามขวานมีภาค ใต้ภาคเหนืออ่านักเรียนดูนะคะอ่าไปเลยไปเลยนะลูก อ่ะแบบทดสอบท้ายบทจะอยู่ในหน้าสองร้อยหกสิบหกนะคะนักเรียน กับสองร้อยหกสิบเจ็ดอันนี้ย้อนขึ้นไปนิดหนึ่งลูกย้อนขึ้นไปนิดหนึ่งนะคะ ก็หน่วยงานที่หนึ่งเครื่องมือสำหรับสำรวจโรงเรียนและชุมชนนะคะ อ่ะทีนี้ข้อที่หนึ่งข้อใดเป็นลักษณะของแผนผังอ่ะดูนะ นะคะ บอกระยะหน่วยมาตราส่วนนะลูก บอกตำแหน่งด้วยระบบพิกัด นะคะบอกลักษณะของภูมิประเทศแล้วก็บอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆในพื้นที่ อ่านักเรียนว่าข้อไหนคะข้อสี่บอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆในพื้นที่ใช่ไหมลูกอ่าเนี่ยนักเรียนก็ทำไปครูแจมก็ทำตรงนี้แหละข้อสอบไม่ยากเพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ให้น้องอ่านสิ่งแรกก็คือให้น้องอ่านแล้วก็วิเคราะห์ให้ได้นะคะวิเคราะห์ให้ได้แล้วก็เข้าใจพอเข้าใจแล้วนี่ความจำมันก็มานะคะ ระยะเวลาไม่ใช่ตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งเนี่ยใช่แต่ว่าตำแหน่งต่างๆของสิ่งต่างๆในพื้นที่ที่เราต้องการใช่ไหมคะข้อสี่ถูกนะลูกนะอ่ะไปเลยข้อที่สองพื้นที่ใดเหมาะสำหรับทำแผนที่มากที่สุด อ่ะพื้นที่ของโรงเรียน พื้นที่ของหมู่บ้าน พื้นที่ของกรุงเทพมหานคร พื้นที่ของบริเวณบ้านเออคิดคิดว่าอะไรคะย้อนคำถามอีกอีกนิดนึง พื้นที่ใดเหมาะสำหรับทำแผนที่มากที่สุด อะไรล่ะลูกอะไรอะไรสอนไปแล้วในท้ายบททวนไปแล้วพูดกันแล้ว อะไรที่ทำแผนที่มากที่สุดอะไรลูกอ่า พื้นที่ของกรุงเทพมหานครที่เราอาศัยอยู่นี่แหละนะ เป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานครว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครส่วนไหนบ้างเออมีส่วนอะไรนักเรียนก็ควรทราบนะคะ นี่คือผังกว้างๆอ่ะต่อไปข้อสามเลยนะลูกนะสามรูปถ่ายมีลักษณะเป็นยังไงเออเวลาเราถ่ายรูปรูปถ่ายเป็นยังไงอะถ่ายรูปจากโทรศัพท์ก็ได้สมัยก่อนต้องมีกล้องต้องมีฟิล์มใช่ไหมแต่สมัยนี้รูปถ่ายในโทรศัพท์นะง่ายๆกดได้มาเลย นักเรียนถ่ายเก่งกว่าคุณครูอีก จะต้องการสามมิติจะต้องแบบโพสต์ตรงไหนทำตรงไหนนะ แต่ต้องรู้นะถ่ายแล้วเป็นอันตรายไหมถ่ายแล้วมีความคิดสร้างสรรค์ไหมการถ่ายแล้วลงไปแชร์เจอไม่ได้นะ เดี๋ยวก็ฟ้องกันนะลูกนะ อันนี้มีกฎหมายด้านคอมพิวเตอร์อยู่ แต่เราง่ายๆป สามเนี่ยคือรูปถ่ายมีลักษณะเป็นอย่างไรเอาแคบๆหนึ่งจัดทำพื้นที่ที่ไม่กว้างเกินไปสองเขียนย่อสถานที่ต่างๆลงในกระดาษสามเขียนขยายสถานที่ต่างๆลงในกระดาษสี่เขียนแผนภาพที่บันทึกได้จากกล้องถ่ายรูปอูคิดว่าข้อไหนละลูกคิดว่าข้อไหนอ่ารูปถ่ายมีลักษณะอย่างไรลักษณะของรูปถ่ายนะเออดูให้ดีนักเรียนคิดข้อไหนข้อข้อไหนลูกข้อไหนอ่าข้อสี่เป็นแผนภาพที่บันทึกไว้จากกล้องถ่ายรูปนะกล้องถ่ายรูปหรือว่ากล้องกล้องวงจรปิดก็เหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวนี้เวลามีคดีความนะกล้องถ่ายรูปเป็นหลักฐานที่ดีกล้องถ่ายรูปบันทึกแชร์กันสมมติปีนี้เรามีกิจกรรมอะไรที่เราไปถ่ายมาพอปีหน้าเรามาตรงนี้เราก็แชร์ได้หลายๆแต่ไม่เป็นไม่เป็นพิษกับใครนะอย่างกล้องวงจรปิดเหมือนกันเวลาไม่คดีความกล้องจราจรกล้องหน้ารถนักเรียนอันนี้ก็เป็นภาพที่บันทึกไว้จากกล้องถ่ายรูปนะคะไปบิดเบือนไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมลูกโอเคไปนะข้อสี่ข้อใดคือสิ่งที่สำคัญในการบอกตำแหน่งในแผนที่อ่ะครูครูแจ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยเลยลูกนะข้อใดเป็นสิ่งสำคัญในการบอกตำแหน่งในแผนที่อ่าบอกตำแหน่งแผนที่มีอะไรหนึ่งมาตราส่วนไหมสองพิกัดหรือเปล่าสามทิศทางและสีสันที่สวยงามสี่ภาพที่จำลองในแผนที่นักเรียนคิดว่าอะไรล่ะสิ่งสำคัญในการบอกตำแหน่งตำแหน่งในแผนที่เออแผนที่เวลาเราไปไหนก็มีแผนที่แผนผังใช่ไหมเออเราไปที่ไหนก็มีแผนที่ไปงานต่างๆไปจุดหมายปลายทางอันไหนมีแผนที่แต่สมัยนี้มีกล้องมีทีโทรศัพท์อันเดียวสามารถปักหมุดนะถ้าเรียนเพิ่มไปสำหรับพี่ป หก ที่ครูแจ่มสอนเนี่ยรู้ว่ากล้องจากดาวเทียมกล้องจากมาตราส่วนต่างถ่ายกายภาพอะไรกว้างขึ้นไปอีกใช่ไหมลูกอันนี้บอกตำแหน่งในแผนที่คืออะไรลูกพิกัด อ่าพิกัดส่วนนี้ของภาคเหนือ พิกัดของภาคใต้ พิกัดของภาคกลาง พิกัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของภาคตะวันออกใช่ไหมลูกต้องรู้สองพิกัด เหมือนกับเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเราก็ปักหมุดไปเลย สมมติครูแจ่มจะไปภาคใต้อ่าภาคใต้เริ่มจากชุมพรใช่ไหมลูกครูก็ปักหมุดถ้าครูแจ่มจะไปจังหวัดบ้านครูแจ่มก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชเออครูก็ปักหมุดไปปักพิกัดไป นะพอปักไปแล้วบ้านครูแจ่มอยู่ตรงไหนครูแจ่มก็ปักเขาเรียกปักหมุดไงลูกอ่าคุณพ่อคุณแม่เวลาขับรถไปไหนก็ปักหมุด แล้วแผนที่มันจะบอกนะสิริก็จะบอกไปเลย อันนั้นภาพถ่ายมาจากดาวเทียมอีกทีนะลูกนะแต่น้องป สามเนี่ยบอกตำแหน่งในแผนที่ก่อนก็คือสองพิกัด เออทีนี้ ข้อที่ห้าก็บอกแผนที่ใดควรมีความละเอียดของข้อมูลมากที่สุด นะดูนะข้อห้านะในหนังสือก็มีลูกเดี๋ยวตอนนี้ดูกับครูแจ่มไปก่อนนะได้ยินเสียงครูแจ่มเจ้าเจ้าไปก่อนห้าแผนที่ใดควรมีความละเอียดของข้อมูลมากที่สุดหนึ่ง แผนที่แสดงภูมิภาคต่างๆสอง สองแผนที่แสดงตำแหน่งของสถานที่ตำรวจสาม แผนที่แสดงเส้นทางในกรุงเทพมหานครสี่แผนที่แสดงตำแหน่งของบ้านกับโรงเรียนอ่าเอาใกล้ๆใกล้ๆน้องป สามเอาใกล้ๆนะ แผนที่ใดควร แผนที่ใดควรมีความละเอียดของข้อมูลมากที่สุดอ่าคำว่ามากที่สุดนะมากที่สุดในแผนที่คืออะไรคะลูกอ้าว สามนะลูกนะแผนที่แสดงเส้นทางในกรุงเทพมหานครสอดคล้องกับข้อหนึ่งไงคะ อ่าสิ่งเส้นทางที่เราเรียนรู้ตอนนี้ก็คือกรุงเทพมหานครภาคกลางที่เราอยู่ใช่ไหมลูก ต่อไปข้อที่หก ถ้าต้องการทราบที่ตั้งของสิ่งต่างๆในชุมชนการศึกษาจากเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ชนิดใดแน่กูจะเริ่มเริ่มไปภูมิศาสตร์แล้วนะเริ่มไปภูมิศาสตร์แล้วนะจากกรุงเทพมหานครกูแจ่มก็ก็สอดคล้องไปทางภูมิศาสตร์ที่เราจะต้องเรียนรู้ในสาระที่ห้าใช่ไหมลูก หนึ่งแผนที่ สองแผนผังสามภาพจากดาวเทียมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วเพิ่มมาแล้วรูปภาพมาแล้วเพิ่มมาแล้วสี่รูปถ่าย เออภาพดาวเทียมนี่เขา Google ไปเลยไหมเขาอยากรู้อะไรเกี่ยวเส้นทางก็ต้องอาศัยดาวเทียมนะลูกนะดาวเทียมมันยิงลงมาใช่ไหมทีนี้อะไรสิ่งต่างๆในชุมชนจากเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ชนิดใด อ่าเริ่มละเริ่มเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์แล้วลูกคิดว่าอะไรคะ แผนผัง ข้อที่สองแผนผังแล้วนะอ่าเมื่อกี้พิกัดต่อไปก็ไปแผนผังละแผนผังละนะเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ต่อไปข้อข้อเจ็ดนะลูกนะ ข้อเจ็ดข้อใดคือประโยชน์ของแผนที่อ่ะเริ่มละเริ่มแล้วครูแจ่มก็ไปแผนที่ละ ข้อใดคือประโยชน์ของแผนที่หนึ่ง ช่วยให้สื่อสารกับผู้อื่นได้สอง ช่วยให้ช่วยให้ถึงมี ช่วยให้ถึงที่หมายและไม่หลงทางอ่ะเริ่มและเพิ่มมาแล้วนะลูกนะข้อสามช่วยทำให้เป็น ช่วยทำให้เป็นผู้นำในการเดินทาง สี่ ช่วยให้มีความมั่นใจในการเดินทางใช่ไหมลูก ข้อใดคือประโยชน์ของแผนที่นะเริ่มเข้าไปภูมิศาสตร์แล้วลูกนะ น้องๆป สาม นะ ลูกศิษย์ครูแจ่มป สาม นะ สามทับหนึ่งทับสองทับสามนะ นะเรียนรู้เหมือนกันลูกข้อสอบเหมือนกันอะไรทุกกันเหมือนเลยแต่เราสอนสามคนใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ นักเรียนคิดว่าข้อนี้อะไรคะอ่าช่วยให้ถึงที่หมายและไม่หลงทางโอเคไหม เออ Google เข้าไปสิริมันก็บอกไปนั่นไปนี่นะเราไม่หลงทางแล้วแสดงว่าเรามีแผนผังแผนที่มีพิกัดแล้วนะลูกนะ ต่อไปข้อแปดข้อแปดถ้าต้องการวาง ถ้าต้องการวาดแผนผังโรงเรียนใช่ไหมลูก ถ้าต้องการวาดแผนผังโรงเรียนใช้สัญลักษณ์ใดแทนโรงเรียนได้เออลองดูสิ ลองดูสิ ใช้อะไรคะ ใช้อะไรคะใช้อะไรวาดแผนผังโรงเรียนเป็นสัญลักษณ์ใดแทนโรงเรียนอะไรล่ะ เหมือนกับสถานที่ราชการสถานที่อนามัยสถานที่ โรงพักสถานที่โรงพยาบาลอะไรเนี่ยสัญลักษณ์สัญลักษณ์อะไรครูแจ่มเคยบอกแล้วอะไรลูกมีธงชาติอ่ะดูนะดูนะเออคิดว่าข้อไหนลูก ข้อไหน ธงชาติเป็นสัญลักษณ์แทนอะไร แทนอะไรคิดว่าข้อไหนนี้นักเรียนตอบได้ในตอนนั้นครูแจ่มไม่ทำไปแล้วนะลูกนะ เออง่ายง่ายง่ายๆอะไรลูกธงชาติเป็นสากลแล้วนะลูกนะธงชาติเป็นสถานที่ราชการอยู่โรงเรียนนะ เช้าก็ก็ ชักธงชาติขึ้นตอนเย็นก็ เชิญธงชาติลงนะลูกนะเช้าก็ชักธงชาติขึ้นประเทศไทยตอนเย็นก็หกโมงประเทศไทยอีกก็ธงชาติลงใช่ไหมลูก เชิญธงชาติลงต่อไปข้อเก้าขั้นตอนแรกของการจัดทำแผนที่ชุมชนคืออะไรเริ่มมาแล้วลูกนะขั้นตอนที่หนึ่งทำแผนผังชุมชนคือข้ออะไร นะคุณพ่อคุณแม่ให้น้องดูในหนังสือนะคะก่อนจะสอบวันที่สิบสี่เนี่ยทวนไปทวนมาก็หนึ่ง ร่างแผนผังอย่างคร่าวๆ สองสำรวจภายในบริเวณชุมชน สามกำหนดสัญลักษณ์แทนสถานที่ต่างๆสี่ วาดแผนผังตามความเข้าใจของตนเองใช่เหรอใช่เหรอ อ่าเข้าใจตนเองไม่ได้นะ ต้องสำรวจภายในชุมชนก่อนนะเราต้องข้อสองสำรวจภายในชุมชนก่อนเพราะโจทย์เนี่ยถามว่าขั้นตอนแรกในการจัดแผนผังชุมชนใช่ลูก ใช่ไหมคะ จัดตั้งจัดทำแผนผังชุมชนเราก็ต้องตอบว่า สำรวจภายในบริเวณชุมชนใช่ไหมลูกต้องถามโจทย์ถามอะไรเราต้องตอบสิ่งนั้นใช่ไหมคะอ่าไปข้อสิบลูก ข้อใดคือประโยชน์ที่นักเรียนได้จากการทำแผนผังข้อใดคะ หนึ่งทำให้ทราบความต้องการ ทำให้ทราบความสำคัญของสถานที่สองทำให้ทราบตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ต่างๆสามทำให้ทราบสัญลักษณ์ภูมิประเทศของพื้นที่ต่างๆสี่ทำให้ทราบลักษณะภูมิอากาศของพื้นที่เออนักเรียนคิดว่าข้อไหนลูก อ่าข้อที่สองนะทำให้ทราบตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่เมื่อกี้ข้อที่เก้าครูแจ่มบอกว่าถามเกี่ยวกับชุมชนแล้วก็ต้องต้องตอบชุมชนนี่ประโยชน์ของการทำแหน่ง ประโยชน์ของนักเรียนที่ทำจากการทำแผนผัง ก็ต้องทราบตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ต่างๆ ใช่ไหมลูก โอเค โอเคนะ ต่อไปขึ้นหน่วยที่สองนะคะ อ่า นักเรียนดูหน้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะลูก เดี๋ยวนักเรียนดูคลิปเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ไปดูหนังสือทบทวนนะ ตอนครูแจ่มพูดครูแจ่มก็ติวไปในตัวของใครไม่ได้เฉลยบ้างนักเรียนดูนะลูกนะ อ่า ไปหน่วยงานที่สองเลยค่ะ ลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศกับการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนะลูก อ่า ข้อหนึ่ง ข้อใดเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติทั้งหมดเลย อะไรเป็นสิ่งแวดล้อมลูกทั้งหมดเลย อันนี้นักเรียนได้วาดรูปไปแล้ว ได้ทำแบบฝึกไปแล้วนะท้ายบทนะคะ หนึ่ง บ้านถนน สอง แม่น้ำสะพาน สาม รถยนต์แสงอาทิตย์ สี่ อากาศป่าไม้ เอ๊ะ อะไรล่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติทั้งหมด เออ อะไรที่เป็นธรรมชาติทั้งหมด อะไรที่นักเรียนคิดว่าไง ธรรมชาติก็คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติใช่ไหม คิดว่าอะไรคะ ว่าอะไรลูก เออ อากาศกับป่าไม้สิ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อากาศเราไม่มีอากาศไม่หายใจออกซิเจนก็ไม่ได้นะ เราต้องมีอากาศที่หายใจอยู่นะ มีอากาศเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ป่าไม้ ป่าไม้ก็เหมือนกัน เป็นระบบนิเวศที่ดีนะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ปลูกทดแทนในเมื่อตัดไปใช่ไหม อ่ะ ข้อนี้ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติทั้งหมด ข้อที่สี่ อากาศกับป่าไม้นะลูก ต่อไปข้อสอง การใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม กูจะไม่ช้าๆนะ เออ นักเรียนกูจะต้องอ่านเองนะลูกนะ ข้อสอง การใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากร ธรรมชาติของมนุษย์ในข้อใดก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะ เออ ถ้าเกิดมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดแสดงว่าไม่ดีแล้วใช่ไหม สิ่งแวดล้อมถูกทำลายไม่ดีแล้วใช่ไหม หนึ่ง การจับปลาจากแหล่งน้ำมาบริโภคในครอบครัว สอง การตัดไม้ การตัดต้นไม้เพื่อนำมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหม สาม การปลูกพืชหมุนเวียนโดยไม่ใช้สารเคมี สี่ การเลี้ยงปลาในกระชัง เออ อะไรล่ะ อะไรล่ะ เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดเนี่ย ไม่ดี ไม่ดีนะ ไม่ดี อ่า อะไรคะลูก การตัดต้นไม้เมื่อกี้ครูแจ่มอธิบายแล้ว การตัดต้นไม้เพื่อนำมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยไม่ได้นะ ผิดนะ ต้นไม้บางชนิดเป็นของที่อยู่ในกฎหมายนะ ไปตัดไม่ได้นะคะ พอตัดแล้วบางคนมักง่ายไม่ปลูกทดแทนใช่ไหม เออ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่ดี ไม่ คือกฎหมายบ้านเมืองนี้ไม่ได้นะ ต้นไม้บางชนิดเขา เห็นไม้พยุงเห็นไหม มันแพงเห็นไหม มีการตัดไม้ มีการขโมยกันไม่ได้นะ เพราะสมัยนี้คนไม่ได้สร้างไม้ สร้างบ้านเป็นต้นไม้แล้วใช่ไหม ต้นไม้ไม่ค่อยมี ตัดแล้วก็ไม่ปลูกทดแทน ระบบนิเวศมันก็เสีย ฝนตกไม่ตามฤดูกาลใช่ไหมลูก โอ้ มันเป็นทักษะ มันเป็นกระบวนการที่ทำให้สิ่งแวดล้อมถูกทำลายใช่ไหมคะ มันกระทบอย่างแรงเลยนะ กระทบ อย่างพม่าเห็นไหม ต้นไม้ก็ยังมีเยอะเลยนะ เขาจะมาทำโต๊ะเก้าอี้อะไรต้นไม้เนี่ยต้นไม้ก็ป่าไม้ก็ยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมคะแต่ประเทศไทยเราต้นไม้เหลือไม่เยอะ ระบบนิเวศก็เสียนะฝนก็ไม่ตกตามฤดูกาลทำให้ฝนตกเยอะเลยน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มใช่ไหม เอออันนี้มันผลกระทบนะคะรุนแรงด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็การตัดต้นไม้เพื่อนำมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะคะเดี๋ยวนี้ก็สร้างบ้านใช้ปูนซีเมนต์ใช้อิฐบล็อกใช้อะไรแล้วลูกก็เปลี่ยนแล้วเพราะไม้มันก็แพงใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่สาม เกษตรกรใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในข้อใดเพื่อ ปลูก เพาะปลูกพืช เออประโยชน์จากทรัพยากรในข้อใดเพื่อนำมาใช้ปลูกพืชอะไรคะ หนึ่ง แร่ธาตุและยาปรับศัตรูพืชสองอากาศและปุ๋ยสามดินและสารเคมีสี่ดินและน้ำคิดว่าข้อไหนลูก เกษตรกรน่ะชาวไร่ชาวนาน่ะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในข้อใดเพื่อเพาะปลูกพืชเอออะไรเพาะปลูกพืชล่ะ สิ่งสำคัญอะไรล่ะลูก อ้าวดินไงลูกดินขาดดินไม่ได้ เหมือนเราเนี่ยขาดอาหารไม่ได้ดินกับน้ำมีความจำเป็นกับสิ่งมีชีวิตใช่ไหมลูกเออต้นไม้ขาดดินไม่ได้น้ำของที่มีชีวิตก็ขาดน้ำไม่ได้ทุกชนิดต้องขาดน้ำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นข้อสี่นะลูกสี่ดินและน้ำต่อไปข้อที่สี่น้ำมีความสำคัญต่อชุมชนอย่างไรหนึ่ง เป็นแหล่งสะสมมลพิษสองเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษสามเป็นแหล่งอาหารของมนุษย์สี่เป็นที่ใช้ เป็นที่ใช้แสวงหาผลประโยชน์ใช่เหรอใช่เหรอ น้ำมีความสำคัญต่อชุมชนอย่างไรเออนักเรียนคิดว่าข้อไหนลูกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกข้อไหนคะ ข้อที่สามน้ำเป็นแหล่งอาหารนะของมนุษย์ ของคนของสัตว์อะไรที่มีชีวิตทุกอย่างต้องการน้ำใช่ไหมคะลูกข้อสามนะ เดี๋ยวข้อสอบออกมานักเรียนต้องไปฝนในกระดาษคำตอบให้ถูกนะ นะคะทำให้ถูกนะครูจะมี answer sheet ที่เป็นสากลให้นะปสามเก่งนะครูแจ่มไม่ต้องมาตรวจการด้วยมือหรอกลูกครูแจ่มใช้คอมพิวเตอร์ตรวจเลยครูแจ่มก็ใช้โทรศัพท์ชุบชุบชุบเทคโนโลยีครูแจ่มทันสมัยเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ครูแจ่มต้องทำให้ทันสมัยนะลูกนักเรียนต้องไปวงเลยข้อสามนะข้อนี้นะสมมุติว่าครูทำไปแล้วเนี่ยน้ำมีความสำคัญต่อชุมชนอย่างไรนักเรียนก็ มันมี A B C D นักเรียนก็ต้องไปผลข้อ C ใช่ไหม A B C อ่าข้อสาม A B C ผลไปเลยเป็นแหล่งอาหารของมนุษย์นักเรียนก็ได้หนึ่งคะแนนแล้วใช่ไหมคะ เออคราวที่แล้วลูกศิษย์ครูแจ่มทำเป็นนะทำเป็นทำได้ทำเก่ง ดีมากเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ครูแจ่มต้องคนทันสมัยอ่านหนังสือเก่งอะไรเก่งนะโอ้ถ้าได้เรียนไม่มีโควิดนะโรงเรียนเอ้ย ครูแจ่มสอนกำลังมันกำลังเพลินนะลูกศิษย์ครูแจ่มน่ารักทุกคนเลยคะแนนได้เกือบเต็มเกือบเต็มนะสำหรับนักเรียนที่มาเรียนนะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนกลัวโรคโควิดมากหลายๆอย่างอ่ะเออมันก็กระทบแหละกระทบแต่ไม่เป็นไรลูกเพื่อความปลอดภัยใช่ไหม อ่ะไปแล้วลูกค่ะข้อห้า ข้อใดเป็นการดูแลรักษาแหล่งน้ำในชุมชนที่ถูกต้อง ข้อใดคะชุมชนถูกต้องข้อหนึ่งปล่อยน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมลงในแหล่งน้ำข้อสอง จับปลาในแหล่งน้ำช่วยขยายพันธุ์ข้อสามไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำของชุมชน สี่ทิ้งน้ำเสียจากบ้านลง ในแหล่งน้ำพี่นักข้อไหนลูกดูแลรักษาแหล่งน้ำในชุมชนในบ้านเรานี่แหละแหล่งน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมเมื่อเช้าข่าวมันก็ออกคนไปกินอาหารแล้วชอบเศษอาหารทิ้งลงไปในแม่น้ำ ก็มันก็ถ่ายออกมาแต่เจตนาก็ก็บอกว่าเอาข้าวโกยไปให้ปลากินซึ่งมันไม่ได้ไงลูกน้ำมันจะเสียใช่ไหมมันคิดคนละมุมอ่ะทีละข้อไหนข้อนี้ไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำของชุมชน เราก็ไม่ทิ้งคนข้างบ้านก็ไม่ทิ้งข้างบ้านเราก็ไม่ทิ้งใช่ไหมคะก็ใส่ถุงใส่ขยะให้เรียบร้อยคนอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็ก็มีเรือนะเรือขยะมาเก็บใช่ไหมคะข้อนี้นักเรียนก็ไปฝนไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำของชุมชนใช่ไหมลูก ต่อไปข้อหกข้อใดไม่ใช่นะไม่ใช่ลักษณะทางกายภาพของชุมชน ข้อใดไม่ใช่ลักษณะ ทางกายภาพของชุมชนใช่ไหม หนึ่งการประกอบอาชีพของคนในชุมชนสอง ทรัพยากรธรรมชาติสามลักษณะภูมิประเทศ สี่ สี่อะไรคะสี่ลักษณะภูมิอากาศนะ ข้อใดไม่ใช่นะลูกไม่ใช่นะ การประกอบอาชีพของคนในชุมชนทรัพยากรธรรมชาติลักษณะภูมิอากาศของภูมิประเทศอะไรที่ไม่ใช่จ๊ะ อ้าวการประกอบอาชีพของคนในชุมชนไม่เกี่ยวนะลูกนะ ทางกายภาพมีทรัพยากรธรรมชาติลักษณะภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศใช่ สิ่งไม่ใช่ก็คือการประกอบอาชีพของคนในชุมชนไม่เกี่ยวลูกอันนั้นก็สำรวจเรื่องอาชีพนะ ต่อไปข้อเจ็ดชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม ที่ราบลุ่มก็แรงว่าทำนาใช่ไหมภาคกลางใช่ไหมคิดเลย ควรปฏิบัติอาชีพใดจึงจะเหมาะสมที่สุด ถ้าที่ราบสูงภูเขาไม่ได้ขึ้นไปปีนภูเขาไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้เลยใช่ไหมคะจึงจะเหมาะสมที่สุดอ่าข้อหนึ่ง ทำไร่ ทำนา การประมง ค้าขายคิดว่าอะไรคิดว่าอะไรใครจะประมงว่าประมงไหม ประมงที่ราบลุ่มได้ไหมไม่ได้ ทำอะไรคะทำนาทำนาครูบอกแล้วไงการทำนาก็คือที่ราบลุ่มเกษตรกรเกษตรกรรมเนี่ยแถวเนี้ย ภาคกลางนี่แหละทำนานะทำนาที่ราบลุ่มก็ต้องทำนาใช่ไหม ได้อยู่แล้วต่อไปข้อแปดถ้าชุมชนของนักเรียนประกอบอาชีพเลี้ยงโคแสดงว่าชุมชนของนักเรียนมีลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไรเลี้ยงโคเลี้ยงโค เลี้ยงโคโคกินหญ้าใช่ไหมโคกับโคโคกินหญ้า นะโคกินหญ้าเอากินหญ้าต้องเลี้ยงชุมชนเป็นยังไงหนึ่งทำไร่สอง ที่ราบชายฝั่งทะเลสามที่ดอนสี่ภูเขา เอาเลี้ยงโค อาชีพเลี้ยงโคทำอะไรอ่ะแสดงว่าชุมชนนั้นมีลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอก ที่ดอน เพราะว่าโควัวเนี่ยมันก็เดินกินเล็มหญ้าไปเรื่อยที่ดอนถ้าเป็นภูเขามันก็ปีนไม่ได้ ที่ลุ่มมันก็เป็นน้ำเป็นทะเลเป็นน้ำไปใช่ไหมชายฝั่งทะเลยังไม่ได้จะเลย ที่ดอนที่ดอนเนี่ยมันมีต้นหญ้าขึ้นใช่ไหมลูกโอเคไปนะง่ายๆเออส่วนมากจะไป คอควาย A B C คอควายนะลูกไปได้ข้อเก้าข้อใดไม่ใช่ลักษณะของชุมชนที่ตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นชายฝั่งทะเลอะไรคะ หนึ่งมีการเพาะปลูกพืชแบบขั้นบันได อันนี้ครูแจ่มทำให้ดูแล้วนะนักเรียนวาดภาพมาส่งแล้วนะสองมีอาชีพ มีอาชีพให้บริการนักท่องเที่ยว สามมีการประกอบอาชีพประมงสี่มีทรัพยากรทางทะเล นักเรียนคิดว่าอะไรข้อใดไม่ใช่เออไม่ใช่นะแสดงว่าใช่อยู่สามข้อ อ่ะข้อใดไม่ใช่ มีการเพาะปลูกพืชแบบขั้นบันไดขั้นบันไดนี่ต้องภาคเหนือนะลูก ที่ก็ต้องเป็นภูเขาสูงนะนะที่ลาดชันอะไรเงี้ยทำเป็นทำเป็นขั้นบันไดเพื่อจะวนเดินได้ และน้ำไหลมาก็มันเป็นที่ชะลอน้ำด้วยข้อที่ใช่ก็คือหนึ่งมีอาชีพในการบริการนักท่องเที่ยว ข้อที่ไม่ใช่นะ มีการประกอบอาชีพประมงมีทรัพยากรกลางทะเลเห็นไหมเป็นชายฝั่งทะเลใช่ไหมคะ อ่าชายฝั่งทะเลก็ต้องเป็นมีอาชีพนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเล่นน้ำประกอบอาชีพประมงโอเคทรัพยากรทางทะเลทรัพยากรทางทะเลคืออะไรอ่ะ นะมีกุ้งหอยปลาปูอะไรเงี้ยทรัพยากรทางทะเลที่กินได้เป็นอาหารทะเลไปใช่ไหม เป็นมีวิวมีอะไรจ้ะข้อสิบข้อใดเป็นการดำเนินชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงภูเขาสูงอ่ามันภาคเหนือไหมภูเขาสูงที่พูดแล้วหนึ่งแต่งกายด้วยเสื้อผ้า เนื้อบางสองมีการเพาะปลูกพืชเมืองหนาวสามมีการสร้างที่อยู่อาศัย เป็นเรือนแพสาม มีพิธีกรรมที่ขอให้ฝนตกตามฤดูกาลติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกข้อใดดำเนินชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงเออภูเขาสูงอากาศเป็นไง คิดเลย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 คิดแบบที่ครูแจมให้คิดภูเขาสูงนี่ แสดงว่าต้องเป็นภาคเหนือใช่ไหม อากาศหนาวใช่ไหมใส่เสื้อหนาๆใช่ไหมเอาคิดตามที่ครูแจมอธิบายอ่าข้อสองมีการเพาะปลูกพืชเมืองหนาวพืชเมืองหนาวมีอะไรบ้างล่ะมีสตรอเบอรี่อร่อยนะหวานด้วยพืชเมืองหนาวเพราะอากาศมันหนาวมันชอบอยู่มีลำไย มีอะไรอีกแอปเปิ้ลนะพืชเมืองหนาวอ่ะมีกะหล่ำปลีมีชามีกาแฟเยอะแยะเลยนะคะเออนักเรียนเคยครูแจมเคยอธิบายนะคะแล้วนักเรียนก็ไปอ่านพืชเมืองหนาวมีอะไรนักเรียนก็ Google ไปดูดิ ในใน ในค้นคว้าในโทรศัพท์อ่ะพืชเมืองหนาวมีอะไรบ้างจะเยอะแยะเลยใช่ไหมคะข้อนี้ก็เป็นการเพาะปลูกพืชเมืองหนาวใช่ไหมลูก อ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็บอกว่านักเรียนชั้นป .สาม แล้วลูกนะวันนี้เราเจอในวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์ที่เจ็ดมีนาคมนะ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไม่มีกลับบ้านไม่มีค่ะแต่ให้นักเรียนอ่านทบทวนข้อสอบปลายภาคข้อสอบครั้งที่สี่ที่ครูแจมพูดทั้งหมดนะคะท้ายบทตั้งแต่ประวัติศาสตร์และสังคมเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ครูแจมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เอ่อให้ท่านผู้ปกครองดูแลน้องๆให้น้องอ่านเยอะๆนะคะวิเคราะห์ให้ได้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ